สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำ Toyota วีออส กันบ้างนะครับผม รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม สองคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ เลขไมล์น้อยๆครับผม ทั้งสองคันเลยนะครับที่แซมมาแนะนำวันนี้นะ สองคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นี่นะ สวยทั้งสองคันครับ กทนี้นะครับ ห้าแปดห้าศูนย์ เลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งกทนี้ครับ ห้าแปดสี่สาม นะครับ เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน นะครับ จะถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มาดูทีละคันเลยนะครับผม พวกริ้วรอยที่เห็นนี่คือเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ กริปมากครับ บอกเลย คันนี้คือคันที่เลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับ ที่เข้ามานะ ห้าแปดห้าศูนย์ ครับ มาดูก่อน เครื่องนิ่งมากนะครับ อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะ ดูฝาก่อน โอ้โห เนียนมาก ดูฝา สวยมากนะครับ ซอกในต่างๆเนี่ยนะครับ ดูฝากระโปรงหน้านี่เส้นยาแนวชัดเจนนะครับ เล็บจิกไปนะครับ ชัดเจนนะ ไม่มีขาดตอนนะครับ นี่ เนี่ยยาแนวต่างๆเนี่ย ฝาไม่เงานะครับผม อย่างที่เคยบอก อ่า เล็บจิกไปนะครับ นี่นะ สติกเกอร์อยู่ครบนะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสวยงามมากนะ ดูซอกด้านในนะครับผม กะโหลกหรือหัวโช้คนะครับ ไม่เงารอยอาร์คชัดเจนนะครับ แก้มซ้ายนะครับ น็อตแก้ม หัวน็อตไม่ล้มนะครับ คานไม่เงา คานสวยมากนะครับ นี่ชัดเจนนะ นี่นะครับ หัวน็อตไฟหน้ายังไม่เคยไขเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยสวย พุกยึดต่างๆ เน้นย้ำนะครับ พุกยึดต่างๆ ต้องอยู่ครบนะ นะ ดูหม้อน้ำเห็นไหมเนี่ย นี่นะ หม้อน้ำเดิมนะ หม้อน้ำเดิมๆนะครับผม นี่เนี่ยเครื่องยนต์นิ่งๆ ดูสติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับ อันนี้ หนึ่ง อาร์ นะ อีก หนึ่ง อาร์ เนี่ยซอกสวยมากนะครับ เนี่ย เนี่ยหัวน็อตไม่เคยไขเลย อ่ะต้องดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ อันนี้ หนึ่ง แอล นะ แซมข้ามไปนี่ชัดเจนนะ เดิมจริงๆครับ เดิมสนิทนะครับ mark ต่างๆเนี่ยยังอยู่เลย เนี่ย mark ต่างๆนะครับ ซอกสวยมาก บอกเลยนะครับ เดิมสนิทนะครับ สวยมากนะครับผม มาลองปิดฝาหน้าก่อน เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งด้วยนะ แต่แซมว่าคันนี้จบแล้ว สวย บอกเลยว่าสวยนะ เนี่ย รอยน้อยมากนะครับ ยางยางได้ยางใหม่อีกต่างหากนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม แซมดูแล้ว นี่สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ปี ยี่สิบสาม เนี่ยดูหน้ายางสวยอยู่เลยไอ้พวกเนี่ยรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยขัดออกนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้อาจจะทำสีแต่ว่ามันเล็กน้อยมากนะครับผม ดูก่อนดูภายใน เบาะหนังอ่ะไม่ใช่ครับเบาะผ้านะ หลีเสียงก่อน เบาะผ้านะครับเบาะผ้าก็มียุบ นิดเดียวยุบเล็กน้อยนะครับ เป็นผ้า แล้วก็มีเส้นเหมือนกับเส้นเออ เส้นสีส้มๆเนาะเพิ่มในเรื่องของมิตินิดนึงนะ ดูขาคันเร่งก่อนดู ขาคันเร่งสวยมากนะไม่สนิมนะ เนี่ยพวกน็อตรางต่างๆเนี่ยถ้าจมน้ำมาสนิมมาแน่นอนเพราะมันคือเหล็กนะครับผม ดูสติกเกอร์เนี่ย สติกเกอร์ลมยางเนี่ยที่เพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยยัง เนี่ยนะครับยังอยู่อยู่ไม่มีแกะ แล้วก็สติกเกอร์ลมยางนะครับสวยนี่ซอกเซิร์กสวยงามนะ เนี่ยซอกสวยมากนะครับผม ดูในส่วนของอึ๊บ ดึงก่อนอ่ะนี่ เห็นไหม สวยมากนะเนี่ยนะครับสวยเลย นะครับโทรศัพท์โยกนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยอ่ะดึงดูเนี่ย เต็มเต็มเลยนะสวยงามนะครับผม แก้มขวาสวยนะครับ แผงข้างอันนี้ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับผมกระจกอัตโนมัตินะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับพับไฟฟ้าด้วยนะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับกระจก นะครับ เลขไมล์ห้าหมื่นสามนะครับผม อ่าอันนี้เช็คระยะล่าสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับถ้าต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องนะก็ลูกค้าซื้อไปต้องเปลี่ยนเลยนะครับกุญแจรีโมทให้หนึ่งดอกนะครับ แอร์แบ็กคู่เสียงแต่หน่อย น่านี่นะครับสวยนะบอกเลยว่าสวย นะครับ วิทยุกดไปเปิดนี่นะ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผม เปลี่ยนโหมดก่อน นี่นะครับผม สวยๆเลยนะครับผมอ่ะลองดูโหมด วิทยุ เอ เอ็ม นี่นะ สวยครับ แอร์ก็เป็นแบบ manual นะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวลองดูสำเนาเล่มนิดนึง สำเนาเล่มปี สองพันสิบเก้า นะครับผม หนึ่งร้อยแปดแรงม้าเหมือนเดิมครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ อ่ะคันนี้แคปิตอลนะสวยเลย บอกเลยว่าสวย นะครับคันนี้ มาดูต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกัน มา รถมันอาจจะเลอะๆหน่อยเนาะฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับยังไม่ล้างนี่ แถวสองก็สวยนะครับแถวสองไม่ยุบเลยนะครับผม อึ๊บ ดึงต่อ เนี่ย เนี่ยสวยงามมากนะครับ มาต่อ ด้านท้ายฝากระโปรงท้ายไม่มีริ้วรอยนะครับแต่มีกันชนท้ายเนี่ยมีนิดเดียว นะครับนิดเดียวเนี่ยต้องเก็บงานนิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวเปิดท้ายก่อน มา นี่ ดูซอกก่อนเลยโอ้โหเนียนมากเนี่ยเห็นไหมดูซอกเนียนจริงๆ ขาเขอไม่เงาเห็นไหม อย่างที่แซมบอกนะครับตัวถังด้านในต้องไม่เงานะครับเนี่ยฝากระโปรงไม่เงานะ น็อตฝาดู ไม่มีรอยล้มของหัวน็อตเลย ยาแนวต่างๆเนี่ยจิกไป เนี่ยนุ่มนุ่มที่นิ้วเลยนะครับสวย แล้วก็ในส่วนของตัว รอยอาร์คที่มุมเนี่ยซ้ายขวาต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับเนี่ยต้องมีโค้งแบบนี้นะ มาดูด้านซ้ายเห็นไหมเนี่ยโค้งเหมือนกันเนี่ยไม่รอยอาร์คอยู่ เนี่ยนี่นะครับไล่เลยเนี่ยต้องเหมือนกันนะเห็นไหมเหมือนกันเปียบนะ ดู ล้ออะไหล่นะครับอยู่ครบ แล้วก็ในส่วนของหลุมล้ออะไหล่ต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับผม สียาแนวสีครีมนมแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือปกตินะครับผมไม่ได้ว่าทำจากอู่นะคือจากโรงงานนะครับ สีครีมนมแบบนี้คือปกตินะครับ เดิมสนิทนะครับ หัวน็อตกันชนท้ายเห็นไหมดำปืดเลย ไม่เคยไขเลยนะ สวย อืม ดูถังน้ำมันเนี่ย ไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะ เดิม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 ๆนะ ดูต่อ ดึงต่อ อ่ะ เต็มเต็ม นี่อาร์คเต็มเต็มนะ เราดูซอกนี้ด้านนี้ต่อเนี่ยซอกสวยงามมากนะเนี่ยซอกสวยงามมากเลย อึ๊บ อยู่ครบนะครับอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับรถเดิมๆแน่นอนรถสวยบอกสวยรถโดนบอกโดนรถเดิมบอกเดิมนะครับอ่ะ ลองดูเพจนี้นิดนึง เพจนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ November Toyota Motor Thailand นะครับผม เลขตัวถังลงท้ายหนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้าหกเก้าตรงไหม นี่นะ หนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้าหกเก้า ตรงกันนะครับผม ใส่แก้วได้หนึ่งตำแหน่งนะ แล้วก็เก๊ะ มาตรฐาน แอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ สวย โอ้คันนี้ไม่มีที่ติบอกเลย สวยสุดแล้วคันนี้รับรองครับ ภาษี ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับ ยังไม่ขาดนะ สวยมาก แทบไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับผม เลขไมล์ห้าหมื่นสามนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้า ปีสิบเก้านะ มาเดี๋ยวไปอีกคันหนึ่ง มา คันนี้เลขไมล์หกหมื่นห้าพันนะครับ ราคาสองเจ็ดเก้านะ คันนี้ก็สวยครับ แต่ต้องเก็บงานมากกว่าคันเมื่อกี้ นี่ เนี่ยน็อตสวยเหมือนกันนะ ยานงยาแนวสวยเหมือนกันนะ สติกเกอร์สวย ยาแนวสวย หัวน็อตสวยเหมือนกัน ซอกสวยนะครับ ตัวถังไม่เงาเช่นกันนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ หนึ่ง อาร์ อยู่เหมือนกันนะครับ แก้มสวยคานไม่เงา นะ ฮุกยึดอยู่ครบเช่นกันนะครับ คันนี้ก็สวยเหมือนกัน นะ แต่ริ้วรอยจะมากกว่าคันเมื่อกี้นี้นะครับผม ปิดก่อน อืม อืม นี่ นะครับ คันนี้ยางปี ยางปีเก่ากว่าหนึ่งปีครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม คันนี้นะ สัปดาห์ที่ ห้าสิบ หน่วยงานตามนี้ครับ เดี๋ยวลอกออกให้นะ สติกเกอร์เนี่ย ริ้วรอยจะมากกว่าคันเมื่อกี้นี้นะครับ ดูต่อ เบาะไม่แตกต่างกันนะครับ เบาะไม่แตกต่างกัน ซอกสวยงามเหมือนกัน นี่ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ แก้ม สวยงามเหมือนกันนะครับ ภายในเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม เลขไมล์หกหมื่นห้าพันครับ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นห้าพันนะ มากกว่า แปดพัน กิโล แพงถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะ ต้องเช็คระยะแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ต้องเช็คแล้วเหมือนกันนะ นะครับ ต้องเช็คแล้วเหมือนกัน นะครับผม อืม ไปต่อ เนี่ยนี่ก็สวยงามเหมือนกันเช่นกันนะครับ อ่า นี่ เนี่ย เหมือนกัน สวยเหมือนกันนะ ลองดึงก่อน อ่า สวยงามเหมือนกันนะครับผม เปิดท้ายให้ดูนิดนึง ฝาท้ายมันต้องเปิดจากด้านในนะครับ เปิดให้หมด เนี่ย กันชนท้ายต้องเก็บ นี่ กันชนท้ายต้องเก็บนะครับผม รอยเยอะกว่าคันนี้นะครับ แต่เดิมเหมือนกัน โครงสร้างเดิมเช่นกัน นี่ เห็นไหม หัวน็อตโครงสร้างเดิม จิกไป นี่นะ ชัดเจนนะ แล้วก็ดูแก้มหลังขวา เนี่ย สวยเช่นกันนะ เนี่ย เห็นไหม สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะ บางทีแดดมันแยงตาอาจจะดูไม่ชัดนะแต่แซมดูรถแล้วสวยครับ ดูข้างใน เอี่ยมเลยเลี่ยมเลยนะครับสวยเหมือนกันเลย เราดูด้านท้ายเห็นไหม สีครีมนมเหมือนกันต้องเป็นสีแบบนี้นะไม่เคยโดนท้ายมาแน่นอน นะครับผม หัวน็อตไม่เคยไขเช่นกันนะครับหัวน็อตไม่เคยไขเช่นกันนะ ให้ดูขาก็ลืมให้ดูขาต่างๆนะครับไม่เงานะ ไม่เงาสวยงามนะ นี่จะเลอะนิดนึงโอ้ นะครับผมเดิมนะ คันนี้จะสมบุกสมบันกว่านะครับนี่ สวยงามนะครับผม อืมนี่ ซอกประตูถือว่าสวยงามนะครับสวยงาม คันนี้ปีสิบเก้าเช่นกันนะครับ November ดูสำเนาเล่ม ปีสองพันสิบเก้านะครับผมเหมือนกันครับ พันห้าร้อยซีซีทะเบียนห้าแปดห้าสามนะครับ มาลองดู หนึ่งหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งห้าตรงกันไหมเอ่ย หนึ่งหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งห้าชัดเจนนะครับตรงกันนะปีหนึ่งเก้า เนี่ยสวยงามเช่นกันนะะดูต่อ อืมเนี่ย สวยงามมากนะครับผม สวยทั้งสองคันนะครับผมเดิมทั้งสองคัน ภาษีเหมือนกันครับ นี่นะ หักไมล์หกหมื่นห้าครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับส่วนคันนี้เก็บงานน้อยกว่ารถสวยกว่านะครับภาพรวมๆแซมดูแล้วคันนี้สวยกว่าถ้าให้เลือกเลือกคันนี้นะครับห้าแปดห้าศูนย์ เลขไมล์ห้าหมื่นสามพัน ปีสองพันสิบเก้านะครับผม วิ่งปีละหมื่นกิโลเองนะครับวิ่งน้อยมากนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้รับรองปิ๊งแน่นอนนะ รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับทั้งสองคันเลยนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชมรถก่อนได้นะครับโทรหาแซมล่วงหน้าก่อนเข้ามาชมรถหนึ่งวันนะครับผม รีบเลยนะครับจองออนไลน์ได้เลยรับรองว่ารถ สวยรถเดิมบอกเดิมแน่นอนรถโดนก็บอกว่าโดนแน่นอน นะครับผม ย้ำอีกทีครับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสองพันสิบเก้านะครับผม ฝากเบอร์โทรนิดนึง ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณมับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ